ทำไมผู้หญิงเลือกที่จะเป็นทอม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งแทนที่ จะเป็นผู้หญิงสมเพศของตัวเองนะคะ มีความน่ารักสดใสเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ทำไมวันนี้เขาเลือกที่จะเป็นทอมสงสัยไหมคะอ่าก็เหมือนทั่วไปเนาะที่เราอาจจะเข้าใจว่าก็อาจจะเป็นฮอร์โมนทางเพศเนาะเอ่อฮอร์โมนเพศชายอาจจะเยอะไปนะก็เลยกลายเป็นทอมค่ะ แต่ความจริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังค่ะมันมีมากกว่านั้นนะคะ หลังจากที่ตัวโค้ชนุชเองได้เข้ามาเรียนรู้ในการเป็นโค้ชค่ะทำให้เราได้เข้าใจมากขึ้นค่ะว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เป็นค่ะมันมีสาเหตุและมันมีที่มาที่ไปค่ะอ่าอย่างยกตัวอย่างเนาะในเคสของ เอ่อทำไมผู้หญิงถึงเป็นทอมนะอยากให้คุณมองนะมองอย่างเปิดใจด้วยนะ อ่าแล้วคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ฟังนะคะเอ่ออยากให้ทุกคนมองค่ะว่าในครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะ อ่าอาจจะก็มีพ่อเนาะมีแม่มีลูกชายมีลูกสาว เอ่อคุณลองสังเกตดูนะคะมีครอบครัวไหนไหมที่คุณพ่อเนาะรักลูกชายมากๆเลยนะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอะไรก็ประคบประงมแบบดีโอ้โหส่งเสริมมากกับลูกสาวค่ะมองไม่เห็นความสัมพันธ์ของลูกสาวเลยมองว่ามีลูกสาวก็งั้นๆแหละก็ลูกสาวเนาะเออแล้วมันทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะที่มีความรักต่อพ่อเนาะแล้วก็ต้องการความรักความใส่ใจจากพ่อค่ะ เขารู้สึกว่าเอ้ยการเป็นผู้หญิงแล้วพ่อไม่รักไม่ใส่ใจ เขาก็เลยเลือกที่อยากจะเป็นผู้ชายค่ะเพราะเขาเรียนรู้ว่าเอ้ยทำไมพี่ชายหรือน้องชายของเขาเนาะทำไมได้รับความรักจากพ่อจังเลยเพราะฉะนั้นทำให้เขามองเห็นว่าการเป็นผู้ชายอ๋อมันดีอย่างนี้พ่อจะรักเขาเพราะฉะนั้นค่ะเขาก็เลือกที่จะทำตัวให้เหมือนผู้ชายนะคะแต่งตัวแบบผู้ชายบ้างล่ะทำตัวห้าวๆเหมือนผู้ชายบ้างล่ะ หวังว่าพ่อจะกลับมารักหวังว่าพ่อจะกลับมาสนใจค่ะ หรือก็อาจจะมีในบางเคสเนาะที่ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอาจในวัยเด็กเนาะอาจจะถูกทำร้ายอาอาจจะถูกทำร้ายทางร่างกายหรือว่าถูกทำร้ายทางเพศก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ เขาที่จะเลือกที่จะปกป้องตัวเองเนาะที่ทำให้ตัวเขาเนาะการที่เป็นผู้หญิงเนาะเฮ้ยมันดูอ่อนแอเนาะมันทำให้ฉันได้ รับการถูกทำร้ายอ่าก็จะทำให้เขาเรียกได้ว่าปกป้องตัวเองด้วยการทำตัวเป็นทอมเป็นผู้ชายเป็น ห้าวหาญเนาะเพื่อที่จะไม่ได้มีใครมารังแกฉัน อ่าสาเหตุเหล่านี้ล่ะค่ะที่มันจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ จากผู้หญิงที่เรียบร้อยน่ารักสดใสสมความเป็นหญิงนะคะเลือกที่จะเบี่ยงเบนตัวเองให้กลายเป็นทอมให้มีความแข็งแกร่งแบบผู้ชายค่ะ เอ่อทุกคนได้ฟังเนาะที่แบ่งปันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ อ่ารู้สึกยังไงบ้างสามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็แบ่งปันกันได้นะคะและอยากให้คุณลองไปสังเกตดูว่าในครอบครัวหรือคนที่คุณรู้จักเนาะว่าวันนี้ใครที่มีเบี่ยงเบนทางเพศเนาะ จากผู้หญิงเนาะกลายแบบเหมือนทอมเป็นผู้ชายคุณลองไปสังเกตดูว่ามันมีเหตุการณ์เหล่านี้หรือมันมี ความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวไหมเนาะคะอยากให้ทุกคนลองไปสังเกตดู เพราะอะไรวันนี้เนาะสิ่งที่เราได้รู้แบบนี้ค่ะมันจะได้เป็นการป้องกันป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับในครอบครัวของคุณหรือเกิดเกิดกับเอ่อเหตุการณ์แบบนี้ในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักหรือคนที่คุณรู้จักนะ อืมเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดีทุกคนเข้าใจปะ วันนี้ความรักความสำคัญในครอบครัวมันสำคัญมากๆและถ้าเกิดใครนะคะอยากจะเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้ค่ะตอนนี้อาจารย์กบและทีมครูระเบิดเรามีคอร์สความสัมพันธ์ขั้นเทพ เหมาะมากค่ะที่คุณเข้าไปเรียนรู้คุณจะได้รู้ว่า การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันมันจะเป็นรากฐาน ของครอบครัวหรือว่าปลูกฝังของคนคนนั้นนะคะที่เขาจะเติบโตไป จะเป็นครอบครัวที่ดีขนาดไหนมีความสุขแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนด้วยกันได้นะคะซึ่งราคาคอร์สก็น่ารักมากต้องบอกเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่โคตรคุ้มค่าแน่นอนนะคะสนใจทักเข้ามาได้และคุณสามารถที่จะติดตามชมคลิปดีๆแบบนี้ได้นะคะที่เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตเพจที่มีคอร์สให้เรียนฟรีตลอดชีวิต แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะช่องทาง YouTube YouTube นะทุกคนอ่า ก็สามารถไปกดติดตามและกด Subscribe ได้นะคะก็ฝาก แชร์นะคะฝากแชร์แล้วก็แบ่งปันออกไปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมครูระเบิดด้วยนะคะก็สวัสดีค่ะ